สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้วันว่างนะครับโค้ชคัมภีร์กลับมาเจอกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามี ผู้ช่วยเป็นแบบให้เราดูว่าสิ่งที่โค้ชสอนวันนี้จะทำอะไรบ้างมีน้องโชกุน เจ้าของสนามแล้วก็น้องฮอนเป็น หุ้นส่วนเจ้าของสนามแล้วก็น้องอัด เป็นเจ้าหน้าที่ทีมวันนี้โค้ช จะสอนพวกเราเรื่อง การ control บอลลงการจับบอลลง ข้างเท้าด้านใน การใช้เข่า หลังเท้า พักอก ว่าเรามีเทคนิค แบบไหนบ้างแล้วก็ เราจะใช้เวลาไหนเวลาอยู่ในสนามลูกไหนบอลมาระดับที่พุ่งระดับเข่า ต้องใช้อะไรจับบอลลูกโด่งลอยมาลักษณะแบบนี้ ต้องใช้อะไรจับเดี๋ยวคลิปนี้ โค้ชจะให้น้องๆ สาธิตให้พวกเราดูไปเริ่มมาเลยครับไป เริ่มจากลูกแรกเวลาลูกเลียดมาหรือลูกที่มากับพื้นเนี่ยเราต้องใช้ข้างเท้าด้านใน ในการจับบอลแบบนี้นะครับมาปึ๊บ มานั่นแหละมาคอน ปึ๊บ มาเงย อย่าลืมนะครับเราจับบอลได้แล้ว ก่อนที่เราจะส่งบอลให้เพื่อนจะต้องเงยหน้ามองเพื่อนก่อน ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหน เพราะไม่อย่างนั้นเราจะส่งบอลไม่ตรงถ้าเพื่อนเราขยับหรือมีคู่ต่อสู้มาหาเราเราจะได้เห็นลูกที่2นะครับเมื่อกี้หลังจากที่ เรารับบอลส่งบอลลูกเลียดแล้วต่อไปเป็นลูก ที่มาลักษณะพุ่งหรือลอยขึ้นมาจากพื้นนิดนึงเทคนิคคือการใช้ข้างเท้าด้านในเหมือนเดิมจับบอลลงสัมผัสบอลลง และแปบอลให้เพื่อนเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับก่อนส่งบอลเงยหน้ามองทุกครั้งดูนะครับ มาชุกุน อย่าลืมเงยหน้ามองเพื่อน จับมาเงยยีมาคอนโอเคนะครับ สังเกตว่าเห็นไหมครับว่าโค้ชจะตั้ง marker ขาว4อันไว้เพื่อเป็นกรอบให้เราห้ามจับบอลออกนอกกรอบเวลาอยู่ในสนามเหมือนกันถ้าเราจับบอลไกล เกิน 2-3 ก้าวเนี่ยอาจจะมีคู่ต่อสู้เข้ามาแย่งได้ต่อไป บอลพุ่งมาในระดับเข่า เราต้องใช้เข่าสัมผัสบอลลงแล้วก็ ส่งบอลให้เพื่อนดูนะครับ เข่านะมา นั่นแหละมา ดีมากอย่าลืมเงยหน้านะอ่านมาเข่านะใกล้ไม่ใกล้ ฮึบเดี๋ยวมาแต่ ฮึบ ดีขึ้นนะอัดอีกลูกหนึ่ง บอลนั้นระดับอก เราต้องใช้อก ในการสัมผัสบอลลงเหมือนกันง่ายๆนะครับไม่ต้องกลัวลูกบอลว่าบอลจะมาโดนแล้วเราจะเจ็บแค่ วิ่งเข้าไปกางแขนออกแบบนี้แอนอกขึ้นบอลมา พักบอลลงแค่นี้เองนะครับดูนะครับ มาทุกคน จับไว้อยู่นั่นแหละดีมากชกุลฮอนกางแขนออกไป ดีมากฮอนนั่นแหละสวยมาอัด ออกนะ ดีมากอัดมา ทีนึง ยังมี บางลูกที่น้องๆยังทำไม่ค่อยดีเดี๋ยวโค้ชจะไปแก้ไขให้ ว่าต้องทำยังไงอย่างเช่น ชกุล บอลมาแล้ว แขนเก็บแบบนี้ทำไมเราถึงต้องการแขนออกแบบแรกเพื่อสรีระร่างกายเราจะได้ balance จะได้ไม่โยกซ้ายโยกขวาที่สองถ้ามีคู่ต่อสู้มาแย่งเราจากด้านหลังแขนนี่แหละจะเป็นตัวช่วยบังคู่ต่อสู้ไม่ให้เขามาแย่งบอลเราได้ สาม เราอย่าเอนหลังไปมากเกินเพราะบอลจะไต่แล้วเด้งกลับไปข้างหลังเพราะฉะนั้นแค่ตั้งอกไว้ แบบนี้นะครับในจังหวะที่เราพอนะ กางแขนออกแบบนี้นะครับ คู่สู้มาชนชนชน แบบนี้เราไม่ฟาวล์นะครับแต่ถ้าเราใช้ ศอกดันไปข้างหลัง โดนหน้าคู่ต่อสู้ เราจะโดนใบแดงนะครับเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวนี้ มีวาแล้วดูแล้วมีภาพช้าแล้วเพราะฉะนั้นอย่าทำผิดกติกาแบบนี้ฮอนมาอย่างเงี้ย ปึ้งอย่างเงี้ย ใบแดงแน่นอนพัก 2-3 แมตช์โดนปรับเงินไม่รู้นะครับง่ายๆแค่ยกแขนขึ้นมาป้องกันฮอนมา ปุ๊บแค่นี้เองไม่ฟาวล์ลูกนี้ เป็นลูกที่ น้องๆหลายคน เข้าใจผิด เรื่องของการ บอลที่ลอยโด่งในลักษณะนี้ ไม่รู้ว่า จะต้องใช้ ข้างเท้าด้านใน หรือใช้ หลังเท้าจับดีดูนะครับถ้าเราใช้ ลูกโด่งแบบนี้ ถ้าเราใช้ข้างเท้าด้านในจับจะเป็นแบบไหนนะครับ โด่งมาข้างเท้าด้านในจับเห็นไหมครับ บอลตกเท้าเราบอลจะพุ่งไปตรงนู้นบอลหลุดเท้าไปโดนแย่งแล้ววิธีที่ถูกต้อง ลูกโด่งแบบนี้ ใช้หลังเท้านะครับดูนะครับ ลูกโด่งแบบนี้ใช้หลังเท้า จับบอลลงเห็นไหมครับอยู่แบบนี้เลย ที่ถูกต้องคือต้องแบบนี้ขั้นที่ สูงขึ้นไปอีก ดูคู่สู้มาไหมดูนะครับ และจับบอลลงแบบนี้ เล่นต่อได้ทันทีนะครับดูน้องๆว่าทำได้ไหมครับ ชิปไม่ดีมากชกุลบอลอยู่กับเท้าเลยหลังเท้าลูกนี้ นั่นแหละฮอน อึ๊บ ดีมาก มา อย่าลืมมองซ้ายมองขวาอึ๊บมาฮอน ดีมากฮอนนะครับสำหรับเรื่อง การจับบอลลงก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนคราวหน้าไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับ